วิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทยเจ็ดสี มวยไทย เจ็ด เอส ดี ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอส ดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จัดไว้ถือว่าดีมากๆนะครับ คะแนนเต็ม สิบ ให้ สิบจุดห้า นะครับ ในสัปดาห์นี้จัดไว้ทั้งหมด สาม คู่เอกนะครับ คู่ สอง คู่ สาม และก็คู่ สี่ เป็นคู่เอกได้สบายๆนะครับแล้วก็เป็นนัดชิงชนะเลิศของมวยรอบปูนเสือนะครับ ทั้งชิงที่ สาม และชิงที่หนึ่งนะครับ คู่ ห้า คู่ หก ก็ยังเป็นคู่มวยที่แฟนมวยนะครับ น่าดูน่าชม ทุกคู่เลยนะครับ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับคู่มวยก็ประกอบไปด้วย คู่ที่หนึ่งจะเป็นก้องสนั่นสอเทียนโพ ชิงที่สาม กับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลาย ในเบียดพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์คู่ที่สองครับเป็นก้องศึก ศิษย์สารวัตรเสือนะครับ มาแทนเป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีครับ เจอกับอเล็กจิตเมืองนนท์น้ำหนักปล่อยๆ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ คู่ที่สามครับเป็นรองคู่เอก เป็นการพบกันระหว่างเดชเพชร เพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ คู่นี้เป็นการรีแมตช์นะครับ เป็นการแก้มือของเดชเพชร เพราะว่าเกาะเต่าเคยชนะมาหนึ่งครั้งนะครับอ๋อวันนี้นะครับมาแก้มือกันอีกครั้งที่ช่องเจ็ดสี และก็คู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการ เป็นอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์พบกับยอดเด็กแหลมพอพิมพ์ออน ในเวทพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ครับ ก็ไปเริ่มกันตั้งแต่คู่ที่หนึ่งเลยครับ คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายในเวทหนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ปกตินะครับชกแต่หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับวันนี้มาต่อยหนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ดูว่าทั้งคู่นี่นะครับ อาจจะในเรื่องของน้ำหนักไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะนะครับถ้าถามว่าใครได้เปรียบกว่าก็จะเป็นพายพยัคฆ์นะครับเพราะว่ากล้องสนั่นนี่หนึ่งร้อยสิบสองนี่ทำได้สบายๆนะครับ คู่นี้ครับทั้งคู่ก้องสนั่นนี่ในการชกมวยรอบปูนเสือนะครับแพ้สองครั้งก็จะมีแพ้ทางฝั่งของยอดเด็กแหลมแล้วก็แพ้พายพยัคฆ์ที่เป็นคู่ชิงส่วนพายพยัคฆ์นะครับแพ้หนึ่งครั้งก็คือแพ้ยอดเหล็กแหลมนะครับนอกนั้นชนะสี่นัดรวดนะครับแพ้นัดเดียวจะตามรอยทางฝั่งของ นิติกรสวนน้ำทันคีรีปีที่แล้วได้หรือไม่นะครับจะตามรอยเป็นแบบของนิติกรหรือเปล่านะครับเพราะว่านิติกรนี่แพ้รอบรองแล้วก็รอบชิงที่สามนะครับแล้วก็หายไปเลยนะนะครับยังไม่ได้กลับมาอีกเลยนะครับสำหรับนิติกรที่ช่องเจ็ดสี ไปดูกันที่นักมวยฝ่ายแดงครับก้องสนั่นสอเทียนโพสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับจากคลองท่อมกระบี่ประสบการณ์มวยสามสิบครั้งขึ้นนะครับถือว่า ประสบการณ์มวยเป็นรองนะกระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยเป็นรองนะครับสำหรับก้องสนั่นเป็นมวยที่เพิ่งขึ้นมานะครับแต่ว่าในเรื่องของหัวใจความสดของร่างกายปัจจุบันมาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมเป็นมวยเปิดเกมนะครับมีแข้งซ้ายมีหมัดซ้ายนะครับเป็นใบเบิกทาง ก็ไฟที่โชว์ผลงานได้ดีผมว่าเป็นไฟที่ชกกับแสงตะวันสอพงษ์อมรนะครับเป็นมวยที่ น่าลุ้นมากๆนะครับในไฟนั้นในไฟที่มาชกกับพายพยัคฆ์ในไฟที่มาชกกับทางฝั่งของอนันตชัยนี่ฟอร์มหลุดหายไปเยอะนะครับไฟที่ผ่านมานี่ถือว่าเข้าไม่ถึงตัวนะครับแล้วก็คิ้วก็มีแผลแตกนะครับวันนี้เป็นมวยเปิดเกมนะครับมีแข้งซ้ายมีหมัดซ้ายแล้วก็มีเข่านะครับหลายๆอย่างนี่ผมว่าเป็นรองพายพยัคฆ์อยู่นะนะครับประสบการณ์มวยนะครับรวมไปถึงความหนักแรงของอาวุธนี่เป็นรองนะครับแต่ว่าจะได้ในเรื่องของ ความเร็วนะครับ ฟอร์มการชกในสามครั้งหลังมีแพ้คะแนนยอดเด็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยมีชนะคะแนนทางฝั่งแสงตะวันสอพงษ์อมรล่าสุดครับแพ้คะแนนทางฝั่งอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ ส่วนน้ำเงินนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับของมวยรอบปูนเสือของปีนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานาลายสี่ครั้งแรกนี่ชนะมาด้วยนะครับรอบสิบหกชนะสองรอบแปดชนะสองมาแพ้ในรอบรองชนะเลิศเพราะว่า แพ้ความใหญ่นะครับวันนี้มาเจอมวยที่รูปร่างสรีระเท่ากันอายุไล่เลี่ยกันเป็นพายพยัคฆ์พตพพนาลายนะครับสิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับจากระยองประสบการณ์มวยหกสิบครั้งขึ้นนะครับประสบการณ์ดีกว่ากระดูกดีกว่านะครับชกมานานกว่าชกตั้งแต่เด็กๆนะครับ เป็นมวยเปิดเกมเป็นมวยเดินนะครับเป็นมวยซ้ายมวยเปิดเกมนะครับมวยเดินซ้ายได้ขวาได้นะครับสลับพายพยัคฆ์เตะขาเจาะยางต่อยหมัดถือว่าหนักแรงนะนะครับสำหรับอาวุธของพายพยัคฆ์หมัดนี่ทิ้งทั้งลำทิ้งทั้งไหล่เลยนะครับวงในนี่ก็ จับนะครับได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับแต่ว่าก็จะเน้นไปทางหมัดทางศอกนะครับวันนี้คู่นี้สูสีนะนะครับถ้าพายพยัคฆ์ เอาก้องสนั่นไม่ลงมีโอกาสแพ้ได้เช่นกัน สามครั้งหลังครับมีชนะคะแนนทางฝั่งของเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะครับมาชนะคะแนนทางฝั่งของแคมารุนสิทธิ์ลมหนาวล่าสุดครับต้านความใหญ่ของยอดเด็กแหลมไม่ไหวครับพลิกพ่ายน็อกไปในยกที่สาม คู่นี้จุดแข็งจุดอ่อน จุดแข็งของก้องสนั่นผมว่าเป็นมวยที่ความมั่นใจสูงนะครับแพ้แต่ละครั้งนี่ร้องไห้นะครับแสดงออกถึงความกระตือรือร้นความพยายามความทะเยอทะยานเป็นจุดเด่นของก้องสนั่นนะครับการจะเอาชนะนี่ผมว่ามีมีโอกาสชนะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าวงในของก้องสนั่นนี่นะครับเขาก็ถือว่า จับได้ค่อนข้างดีนะนะครับแต่ปัญหาคือจะเข้าไปจับพายพยัคฆ์ได้หรือไม่นะครับส่วนจุดอ่อนมองไปที่กระดูกมวยประสบการณ์มวยนะครับในเรื่องของการผ่านเบอร์มวยการเจอมวยดีๆนี่ผมว่ายังเป็นรองทางฝั่งของพายพยัคฆ์นะครับเพราะว่าพายพยัคฆ์เขาชกมานาน ส่วนพายพยัคฆ์จุดแข็งผมว่าอาวุธค่อนข้างหนักกว่านะครับหนักทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่านะครับหนักกว่าวงในนี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นรองก้องสนั่นขนาดนั้นนะครับวงในก็มีจับสู้ขึ้นคอสู้อยู่เหมือนกันนะครับจุดเด่นก็คือความหนักนะครับจุดอ่อนคือเป็นมวยที่เพิ่งแพ้น็อกในไฟท์ที่ผ่านมาถ้าเราสังเกตหลายต่อหลายคนนะครับอย่างเช่นเพชรสยามนี่พอแพ้น็อกมาไฟท์เดียวนะครับฟอร์มลูดยาวต่อเนื่องเลยหรืออีกหลายต่อหลายคนนะครับเวลาแพ้น็อกมาไฟท์ถัดมามักจะแพ้อีกนะครับอันนี้แหละคือจุดอ่อนของพายพยัคฆ์แต่คู่นี้เกมการชกผมว่าสูสีแน่นอนนะครับจะเป็นทางฝั่งของพายพยัคฆ์ที่เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหานะครับก็ถ้ายกสามทำได้เยอะยกสี่นะครับก็มาคุมเกมคุมสถานการณ์ยกห้าก็ชกง่ายนะครับเบื้องต้นคู่นี้ยังชอบไปที่พายพยัคฆ์ทอต่อพับพานาลายครับกระดูกดีกว่าประสบการณ์ดีกว่าครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างก้องศึก ศิษย์สารวัตรเสือนะครับพบกับอเล็ก จิตเมืองนนท์นะครับก้องศึกนี่เพิ่งไป ชกในรายการวันลุมพินีมานะครับทำท่าว่าจะโด่งดังทำท่าว่าจะไปได้ไกลนะครับแต่ฟอร์มมันมาลูดมาแพ้บ่อยๆนะครับทำให้ทางทีมงาน นะครับก็ นำก้องศึกนะครับผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพก็นำก้องศึกกลับมาชกรายการมวยห้ายกเพราะว่า เขาไม่เหมาะกับรายการมวยสามยกถ้าเอาง่ายๆนะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมนะครับสลับก้องศึก แต่ว่าพอไปชกศึกวันลุมพินีกลับกลายเป็นมวยฝีมือถอยตั้งรับนะครับก้องศึกครับยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับจากนครราชสีมา ชกมานะครับร้อยครั้งขึ้นนะครับ ก้องศึกนี่เป็นมวย เดินได้ถอยเป็นนะนะครับมีเหลี่ยมตัว มีความเฉลียวฉลาดในเกมการชกนะครับแต่ว่าวันนี้มาเป็นมวยแทน ยัง สภาพจิตใจนี่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับปัจจุบันมาซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือช่วงหนึ่งก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแฟร์แท็กนะครับ สามไฟหลังชนะคะแนนลำน้ำมูลเล็กที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับในเวทหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ มา แพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับในศึกวันลุมพินี ล่าสุดนะครับแพ้ไซเบอร์สอเทียนโพที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยอีกไฟหนึ่งก็แพ้นะครับทางฝั่งไซเบอร์อีกเหมือนกันนะครับที่เกาะสมุย ผมดูสถิติการชกนี่ส่วนใหญ่ชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์กับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับเป็นหลัก วันนี้ปล่อยเวทโอ้โหขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นี่ถือว่าเสียเปรียบนะครับทั้งน้ำหนักทั้งรูปร่าง หลายอย่างอยู่นะนะครับวันนี้ถือว่าเสียเปรียบคู่ชกเลย เวลาปล่อยเวทขึ้นมาชกเวทใหญ่ๆก้องศึกมักจะทำผลงานไม่ดีถ้าเราจำไฟ ในความทรงจำนะครับวันนั้นพลิกแพ้ให้กับทางฝั่งของดากี้ในเวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ขึ้นเหมือนกันนะครับดากี้นี้ได้อัดฉีดร่วม หลายๆนะครับหลายๆห้า ห้าแสนหรือหนึ่งล้านนี่แหละนะครับน่าจะประมาณห้าแสนนะครับในไฟนั้นก็แพ้ความใหญ่นะครับต้านไม่ไหว ส่วนน้ำเงินครับเป็นอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับจากอิตาลีชกมาแล้วเจ็ดสิบครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าจากแคมป์จิตเมืองนนท์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบเก้ากิโลกรัม นะครับถือว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่เยอะกว่าใหญ่กว่าสูงกว่านะครับเป็นมวยในรายการซ้อมมาเต็มที่เป็นมวยเข่าเป็นมวยสูงยาวนะครับถือว่าเป็นเข่าสูงยาวนะครับมีความเป็นมวยนะนะครับแล้วก็ซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ด้วยทีมงานจิตเมืองนนท์เวลามาชกที่ช่องเจ็ดสีโอกาสชนะก็สูงพอพอสมควรนะครับแก้เกมดีแก้สถานการณ์ดี สามครั้งหลังครับแพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าชนะคะแนนเป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีนี่แหละที่จริงจะชกกับเป็นต่ออีกไฟหนึ่ง ไฟล่าสุดนะครับชกในเวทหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับเสมอกับเพชรภูไทยอบจนครพนมนะครับ เวทนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเวทเป็นพิกัด ของทางฝั่งของอเล็กนะครับโดยเฉพาะการชกกลางวันนะครับยิ่งมาชกเวทนี้นี่ถือว่าเป็นเวทของอเล็กจิตเมืองนนท์เลย เบื้องต้นคู่นี้นะครับจริงๆนี่ถ้าชกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นี่ผมชอบก้องศึกนะนะครับแต่ว่าพอปล่อยเวทขึ้นมาชกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นี่ ผมว่าน่าจะต้านไม่ไหวนะครับแล้วก็สภาพจิตใจก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับตั้งแต่ชกศึกวันลุมพินีวันนี้ครับจึงยังมองไปที่มวยในรายการอย่างอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับซ้อมที่จิตเมืองนนท์น่าจะแก้เกมแก้สถานการณ์ได้ดีกว่าครับ เดินทางมาถึงคู่ที่สามครับเป็นคู่รองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นคู่เอกได้สบายๆคู่นี้เป็นเอกที่สองนะครับเป็นเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ในเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ คู่นี้ชกกันมาหนึ่งครั้งนะครับในช่วงนั้นเป็น เกียรติเพชรปะทะเพชรยินดีนะครับเป็นเกาะเต่านะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกยกที่สามแล้วก็ได้คู่มวยดูเดือดด้วยนะนะครับในคู่นั้นเกมพลิกไปพลิกมานะครับชกในวันที่ สี่นะครับ กรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด อ๋อผ่านมาประมาณหนึ่งปีแล้วแหละนะครับสำหรับคู่นี้มาดูกันที่ฝั่งแดงครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ทีมงานของเสียโบ๊ทนะครับเจอกับทีมงานของเสียเดียนะนะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะเยอะกว่า ทางฝั่งเกียรติเพชรนะครับ ก็เป็นมวยยี่สิบสี่ปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากสุราษฎร์ธานี เป็นมวยคู่แฝดครับ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยบู๊มวยเปิดเกมนะครับฝีมือครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทดักเตะดักต่อยนะครับแต่ว่าแพ้หมัดแพ้ศอกนะแพ้ความหนักแรง ไอ คิว มวยนะครับความเป็นมวยนี่ดีกว่านะครับถ้ายืนเต้นยืนคุยเจอมวยฝีมือนี่มีโอกาสชนะสูงเหมือนกันสำหรับเดชเพชร ฟอร์มการชกในสามครั้งหลังนะครับก็มีชนะยกที่สี่นั่นเสาโทออัจฉริยะนะครับชนะยกที่ห้าอาเดียน ยารามันดีนะครับที่มวยมันสนั่นเมือง อ่าชกกับเสาโทก็เสาโทก็ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองล่าสุดนะครับ ชนะยกที่หนึ่งด้านชายทนวออุละชานะครับ แต่ว่าพอเจอมวยหนักๆอย่าง ทางฝั่งดอกไม้ป่าเนี่ยก็ไม่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะนะครับมักจะแพ้มวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับสลับเดชเพชรส่วนฝั่งมุมน้ำเงินครับเป็นทางฝั่งของเกาะเต่าเพชรสมนึกกับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ ชกที่อื่นนี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ชกที่ช่องเจ็ดนี่มักมีบุญพาวาสนาทรงนะครับเหมือนจะแพ้เหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ชกที่ช่องเจ็ดนี่ฟอร์มมักเฉิดฉายสวยงามนะครับเกาะเต่ายี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรจากเสลภูมิ ร้อยเอ็ดนะครับชกมาแล้วแปดสิบครั้งขึ้นนะครับเป็นมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัด ก็อาวุธหลักๆก็คือหมัดซ้ายนะครับหนักแรง ถ้าโดนนี่คือร่วงได้หล่นได้นะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับออกไปปล่อยห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับ เขาเป็นมวยบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาขว้างกระจกนะครับเปิดเกมถ้าหากว่าไม่ได้ความหนักแรงหรือว่าไม่ได้อาการมวยนี่มีโอกาสแพ้สูงแต่ถ้าวันไหนนะครับอาวุธหนักแรงนะครับวันนั้นคือพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้นะครับ ฟอร์มการชกในสามครั้งหลังครับชนะยกที่สามด้านทีเด็ดช้างนครศรีชนะยกที่ห้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นถ้าจำได้นะครับล้มทับนะครับแล้วก็ได้ชัยชนะมาล่าสุดครับแพ้คะแนนทองลำพูนแม่หมอนฟอเรสนะครับที่ศึกวันที่ศึกวันลุมพินีมานะครับวันนั้นก็ได้ รางวัลโบนัสมาเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นมวยบู๊เปิดเกมชกได้ดีนะครับ คู่นี้นะครับเคยชกกันมาเดชเพชรนี่ก็เป็นมวยตั้งรับเกาะเต่าก็เป็นมวยเดินเข้าหานะครับ แต่ว่าความแตกต่างคือเดชเพชรเขาไม่เคยเขาไม่ค่อยได้ชกกลางวันนะครับแต่เกาะเต่านี่ชกกลางวันบ่อยสม่ำเสมอแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นวันนี้เกาะเต่าน่าจะเอาชนะได้นะครับผมว่ามีโอกาสเกาะเต่าชนะได้สูงจัดเป็นมวยแพ้ยากได้เลยนะครับเบื้องต้นคู่นี้นะครับ มวยแพ้ยากในสัปดาห์นี้ออกไปที่ทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกครับ และก็เดินทางมาถึงคู่ไฮไลท์คู่เอกนำรายการเอกที่สามนะครับ เป็นคู่มวยที่แฟนคลับแฟนมวยรอดูรอชมนะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ยี่สิบสี่ครับเป็นอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์พบกับยอดเด็กแหลมพอพิมพ์ออนในเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ถ้าถามว่าเวทนี้ใครได้เปรียบต้องบอกได้เลยว่ายอดเด็กแหลมได้เปรียบนะครับอนันตชัยนี่ ชกหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ยังได้เลยนะครับวันนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นี่เป็นเวทของยอดเด็กแหลมนะครับได้ใหญ่และก็ได้สูงได้ยาวนะครับ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ครับสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากยะหาจังหวัดยะลาชกมาแล้วต่ำๆสี่สิบครั้งขึ้นนะครับแต่ว่าเจอมวยเกรดดีเกรดมีระดับ นะครับถือว่าประสบการณ์มวยกระดูกการพันมวยก็ไม่ได้เป็นรอง ยอดเด็กแหลมขนาดนั้นนะครับเพียงแค่ว่ายอดเด็กแหลมนี่ฟอร์มเขามัน ฟอร์มมันสุดๆนะครับมัน work มันโอ้โหมัน มันเป็นฟอร์มที่ร้อนแรงจริงๆนะครับ ก็ซ้อมที่ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับจังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ฟอร์มในการชกนี่ในการชกมวยรอบปูนเสือแพ้ครั้งเดียวนะครับก็คือแพ้แคมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับในสามไฟหลังมีชนะคะแนนนั้นเพชรรุ่งโรจน์ชดบางแสนชนะคะแนนแคมรูนสิทธิ์ลมหนาวล่าสุดชนะคะแนนนั่นก้องสนั่นสอเทียนโพ ส่วนน้ำเงินครับเป็นยอดเด็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยยอดเด็กแหลมพอพิมพ์ออนถือว่าเป็นมวยฟอร์มม้าเทพเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงนะครับฟอร์มนี้สดจากไร่มากๆหาที่ไหนมาเปรียบไม่ได้เลยนะครับในการชกห้าครั้งและชนะน็อกได้ถึงสามครั้งประกาศคะแนนเพียงสองครั้งนะครับอาวุธหนักแรงนะครับแววตาข่มขู่คู่ต่อสู้นี่โอ้โห น่ากลัวครับใครขึ้นชกกับยอดเด็กแหลมนี่ถ้าไปมองหน้ามองสายตานี่ สายตานี่ดุมากนะครับ ก็เป็นมวยสิบแปดปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับจากร้อยเอ็ดชกมาแล้วต่ำๆห้าสิบครั้งนะครับแต่ว่าถ้ารวมภูทรนี่ผมว่าเจ็ดสิบครั้งขึ้นนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับเปิดเกมนะครับได้ความหนักแรงของอาวุธน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมนะครับ ก็เยอะกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะครับซ้อมที่พอพิมพ์ออนนะครับมีมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมนะครับหรือว่ามงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออน ได้ปั้มได้ซ้อมนะครับเทรนเข่ามาเป็นอย่างดีหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องนะครับมีทั้งลูกเตะขาลูกต่อยหมัดลูกศอกนะครับถือว่าได้ความหนักความแรงครับอาวุธไม่มีเหยาะๆแยะๆนะครับเปิดเกมใส่เข้าหานะครับออกแบบเจ็บๆเลยฟอร์มการชกนะครับในมวยรอบปูนเสือห้าครั้ง นะครับชนะน็อก สามครั้งนะครับชนะคะแนนสองครั้งในสามครั้งหลังนะครับน็อกสอง ชนะคะแนนหนึ่งชนะน็อกนำขบวนพอหอมกลิ่นชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพชนะน็อกพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลาย อันนี้แหละเขาเรียกว่าฟอร์ม โหดฟอร์มสุดๆนะครับถ้าได้แชมป์นี่เหมาะสมมากๆเลยนะครับมาพูดถึงเกมการชกคู่นี้นะครับจุดแข็งจุดอ่อนจุดแข็งของอนันตชัยคือหน้าเสือดีนะครับเหลี่ยมตัวฝีมือมวยดีนะครับชกแบบเน้นชนะนะครับไม่เน้นประทับใจผู้ชมนะครับคือถอยออกนะครับไม่เน้นความดุเดือด ส่วนน้ำเงินอ่าส่วนข้อเสียคือ ยังไม่เจอมวยที่ หนักแรงนะครับวันนี้มาเจอมวยที่หนักแรงนี่จะต้านไหวไหมแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือผมว่ายังไม่เต็มเวทนะครับในหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ส่วนน้ำเงินครับวันนี้มองว่าเต็มเวทกว่านะครับ จุดเด่นจุดแข็ง คือหนักแรงนะครับอาวุธนี่ออกแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับถือว่าหนักแรงกว่าส่วนจุดอ่อน นะครับมองไปที่ปลายๆนะครับมักถอดหัวเวลาจับวงในถ้า เจอมวยเข่า ที่ทนทานนะครับ ถ้าเป็นช่วงปลายๆยกนี่มีโอกาสหมดแรงได้เหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงเกมการชกในไฟต์นี้ผมว่า ยอดเหล็กแหลมมีโอกาสชนะน็อกในปลายยกสามนะครับเพราะว่าความหนักแรงของอาวุธนะครับเสียบเข่า เข้ายอดอกนี่โอ้โหหนักแรงเหลือเกินนะครับ เบื้องต้นคู่นี้ มองว่าสูสีนะครับมีโอกาสได้ประกาศคะแนนเหมือนกันแต่ว่าเบื้องต้นยังมองไปที่ยอดเหล็กแหลมนะครับจะคว้าชัยชนะและก็เปิดทางดังให้ตัวเองครับชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยหรือว่ายอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อนครับครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรอบปูนเสือแล้วก็มวยไทยเกียรติเพชรนะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ้าทุกท่านชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ดังเช่นเคยครับ